เรากำลังจะไป ตัดทุเรียนกัน ถึงต้นเลย เขามาถ่ายรูปกับทุเรียนเรามาโยนแล้วก็รับ
เนี่ยเหรอเองดู
รอดไหมเนี่ย คือส้มจะรับใช่ไหมโอเค เอาใส่หัวเลยนะ
เฮ้ยตัวเองรับไม่ได้เพราะว่า
ทำไม ไม่ไว้ใจเขาเหรอ
ทำว่ามันบอก
ฮะ
ขึ้นไปสูงมากครับดูดิกิ่งทุเรียน ฝากชีวิตนี้ไว้ที่กิ่งทุเรียน เขามีดเล็กๆครับปาก แต่คมมากนะครับมีดนี่เอาดิหนึ่ง
เถิบเข้ามาหน่อยดิ
ฮะ
เธอไปอีกดิเอาดูส้มมันบอกจะรับนะ
ตะครุบไว้นะ
มันหนักนี่หว่า
อ้าว
อ้าวแต่ก็ห่อได้นะ ลองรับ
เอาครั้งเดียวเหรอ ไม่เอาอีกแล้วเหรอ
เอาใหม่ เขาจะจับมั่นๆเลยตอนนี้ เขารู้แล้ว
ลูกใหญ่นะลูกนะ
เขาจะจับมัน เอาเว้ย
ทางไหนอ่ะ
ไม่ไหวหรอกลูกใหญ่
เอาลองนี่ลองเลยฮะ ต้องกลับแน่นๆ
จับแน่ๆนะลูกมันร่วง
ให้มันตะครุบไว้นี่วะนะ
ว้า
นี่ดอก
รับได้ด้วย
หล่นลงมาก็ตวัดกระสอบขึ้นไปมันก็ติดแล้ว
รับได้ด้วยอ่ะ
ก็ต้องไม่กลัวถ้าไม่กลัวมันก็รับได้
เฮ้ย
ไม่จะยากเลยเด้อ
เฮ้ย
ได้จะชาวสวนแล้วกูเนี่ย
รับได้ด้วยอ่ะ ทำไมเขารับไม่ได้วะ
ขี่มอไซค์ทุกวันแขนแข็ง
ต้นไหนอีก นี่นะครับคนรับทุเรียน <laughs> อันนี้คนตัดครับ
สู้คนตัดไม่ได้คนตัดขึ้นสูง
กี่ลูกเนี่ย
เอากี่ลูก
เกิน แล้วแต่เลย
เอาเท่าไหร่ล่ะจะไปรู้ไหม
สัก 2-3 พัน อุ้ย
2-3 พันก็10 ลูก
ประมาณ น่าจะ 2,000
เตียง 10 10 ลูก เอาลงมาสัก15เลยเผื่อไว้
ต้นนี้รุ่นหลัง
15 ลูกอ่ะ
ตอนนี้5 ลูกแถมใช่ไหม
ฮะ5 ลูกอะพัน เอา 3,000 ไปเลย 5,000 ไปเลย
แม่เจ้า
15 ลูก 5,000
เอาไปกินนะครับไม่ได้เอาไปขาย
15 ลูก 5,000 นะครับ
ตกลงอย่างเงี้ย
เร็วๆรีบรับ โอ้ยเขาได้คนสวนใหม่แล้วว่ะ
เอา คนนี้ใช่ไหม โอ้นี่สูงมากเลย ไม่มีสลิงไม่มีสตัน แกขึ้นประจำใช่ไหม
เอ๊ะรับทุเรียนแค่3 ลูก
นี่รับได้ อันเนี้ยรับได้
ส่ง รับได้
ก็ลูกนั้นยังรับหมดได้หมด
เอองั้นก็รับไป
รับได้เฉยเลย
ข้างบนนู่นไงเรา
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ทำไมจะขึ้นไม่ได้
ส้มดูหน้ากล้องด้วย
เห็น
ตาอยู่นู่นหน้ากล้องเราไปขึ้นไปด้วยกันเลย ดูหน้า
ไหนว่าคน
จะยืดขึ้นไปทำไมเราโอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่มาทางนี้อันนี้
รับได้
จะผูก
ตรงไหน
โอ้ สูงปิด ลงมาที่ขาสั่น
อ้าว
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ลงนะ
เลย
นั่น <laughs>
ได้เนาะแก
รับได้เฉยเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อ
ตรงนี้เดี๋ยวมันโยน
เอ้า
เออ ทำได้ไงวะเนี่ย
ทางขาไว้เวลามันตกมามันจะ
ทางขาทางขา
แล้วมันจะวิ่งเข้าไปลอยวางขาเลย
โดนใคร
มันจะถ่วงลงไป
โอ้หลุด
เกือบ
แต่ยังได้อยู่ มันสูงมาก
เอาแล้วป่ะ
มันแก่ก็เอามา
มันแก่ก็เอาลงไม้หมดนั่นแหละ ทางขาทางขา
ใช่ไหม หลังไม่ได้
เอาลงนี้นะ
ไม่ไหวหรอก พวก
หลุดมืออีกแล้ว
จับให้มั่น
ตอนแรกๆมันได้อยู่ไงหลังๆมันเริ่มหลุดมือ ฟ้าสูงมากเลย
อ่ะ
เออเฮ้ย
เรารู้จังหวะแล้วจะถูกตัวอยู่แล้วเมื่อกี้นี้
ตรงนี้
มีการเสี่ยงตาย นี่ไง
รู้จังหวะ
แล้ว มันพวกไปข้างหลังนู่นแหละมันหลุดไปวางขานู่นแหละ มันจะเบา ลง
มาแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ตอนขึ้นมาโหดแล้วตอนลงยิ่งหนัก หายไปนู่น
โอ้ย
หายเลยไม่ต้องยื้อก็ได้
อ้าว
เอออย่างเงี้ย
ทำไมมันจะเห็นเหรอ
เห็น
ทำไมต้องเห็นด้วย
แล้วเขาก็จะทายา
เออ
อ๋ออ๋อ
เปลี่ยนสวัสดีครับ
สมหน้า
โลกว่าพอยัง
ยัง อีกสอง
อ๋อไปอีกกิ่งใช่ไหม
จะเอากี่ลูกเนี่ย
ไม่รู้เลยอีอ้วนมันไม่ออกมาเลย ถาม
อ่า
ตัวเอง ตัวเอง15
ไปเอาต้นนาสารหิ้วไป
อันเนี้ยมันได้9แล้ว อีก6ลูก ลุงช่วยหน่อย ถือไป อ่ะ
ก็ตื่นมาดูหน่อยสิ